สวัสดีครับกลับมาฮะกับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลย ขอบคุณครับห้าหมื่นแล้วเว้ยในที่สุดเหมือนได้บอกคนอื่นเขาฉลองแสน ฉลองล้านใช่ไหม เราฉลองห้าหมื่นใจจริงอยากได้แสนนึงแหละแต่ว่าอีกสักสองเดือนขอได้หกหมื่นแล้วกันระหว่างน้อยไปเรื่อยดูว่าจะได้แค่ไหน แล้วตามที่สัญญาจาก อี พี แอล Prism Hobby อันเนี้ยหนึ่งกล่อง อี พี แอล Hobby หนึ่งไม่ได้แจกทีทั้งกล่องเลยสิ่งที่เราจะทำจะให้หลาย ๆ ท่านได้มีประสบการณ์การลองลุ้นเบรกลุ้นทีม ขั้นตอนยังไงใช่ไหม เดี๋ยวดูต่อ แต่ว่าอย่างน้อยคือเกี่ยวข้องกับกล่อง Hobby ตรงนี้แน่นอนมูลค่ากล่องครับ มูลค่ากล่องขายกันได้หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามแล้วแต่ต่อกล่องนะจ๊ะเพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมนักลงทุนเกี่ยวกับการฟุตบอลการอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึง Forbidden Fruit Futera United ลิงก์ข้างล่างนี่เลยครับที่ให้น้องเขาแปะไว้ให้ มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่ากรุ๊ปเราแต่ละกรุ๊ปเอาไว้ทำอะไรบ้าง อยากเข้ากรุ๊ปเบรกต้องทำอันไหน อยากเข้า Open Chat ต้องทำอันไหน แล้วก็อยากข้อมูลทั้งหมดเลย เพราะอย่าลืมว่าณวันที่ถ่ายเนี่ยเดือนหน้าเดือนสี่เนี่ยจะมีรุ่นใหม่ออกสี่ห้ารุ่นเลยนะ เพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือกดเข้าไปดูลิงก์ข้างล่างซะจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนโอเค วันนี้ทำอะไรใช่ไหม จะโชว์การ์ดแหละไม่ได้โชว์นานแล้วด้วยส่วนหนึ่งสองช่วงหลังๆเองไม่ว่าจะเป็น Prizm หรือแล้วแต่ ถ้าใครที่ติดตามการ์ดบอลมาสักพักอะครับ จะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนลายเซ็นเป็นพระรอง Insert โดยเฉพาะ เอส พี หรือ เอส เอส พี Insert เป็นตัวดันราคาให้กล่องแพงไม่แพง เผื่อใครไม่รู้ เอส พี คือ Short Print เอส เอส พี คือ Super Short Print อันนี้เผื่อใครที่เข้ามาใหม่จัดๆเลยนะหนึ่งในอันที่ซุปจำให้ดูวันนี้ ซึ่งซุปมี Complete Set ก็คือในส่วนของ KABOOM สองพันสิบเจ็ดนึกออกไหมฮะอย่างเช่นดอนรัสที่กำลังจะออกนะวันนี้ถ่ายยังไม่ได้ออกนะ เพราะดอนรัสออกเดือนสี่ราคากล่องตอนนี้เปิดมาแรงมากหลายคนก็เดาว่าเพราะว่ามี KABOOM ยามาวหรือเปล่า หลาย ๆ กรณีตอนนี้กล่องราคามันโดนปรับขึ้นโดยพวก short print พวกนี้ ก็เลยเอามาให้ดูว่าในยุคแรกของฟุตบอลที่มี KABOOM ก็คือ สองพันสิบเจ็ด Select ซุกเลยเอามาทั้งดูว่าทั้งเซตจะอยู่นี่ขณะเดียวกันที่ออกมา หนึ่ง ปีให้หลังภายนี้ออก KABOOM ที่เป็นตัวฟุตบอลมาอีก ห้า คน แต่อันเนี้ยแอบหายากกว่าหน่อยตรงที่มันอยู่ในซองที่เป็นซอง KABOOM เลยแต่รวมทุกกีฬาไว้ในยุคนั้นนะครับเพราะนี่ยังออกมา ก็เลยมีนักบอลอีก ห้า คน ซึ่งเดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวจะให้ดูในตรงเนี้ย ทีนี้ทุกท่านสิ่งที่ทุกคนรอคอย กล่องนี้ใช่ไหมจ๊ะสี่คลิปติดต่อกัน สี่ คลิปติดต่อกัน เราจะ random ห้า ชื่อจากคนที่คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เหมือนเดิมฮะกดไลค์วิดีโอ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่คลิปนี้ขึ้น เราจะ random ชื่อท่าน ห้า ท่านต่อคลิป เมื่อครบ สี่ คลิป ซุปจะได้ผู้โชคดี ยี่สิบ คน คลิปที่ลงหลังจากนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ซุปทำก็คือจะเอาชื่อทั้ง ยี่สิบ ท่านมา random ว่าท่านใดได้ทีมอะไรบ้าง อันนี้จะทำให้หลายท่านที่ไม่เคยได้ร่วมเบรกได้มีโอกาสร่วมเบรกฟรีจ้ะ เมื่อ random เสร็จสมมติในกอได้แมนยูในขอได้ลิเวอร์พูลอะไรก็แล้วแต่ปั๊บเราก็จะเปิดกล่องนี้ออกมาครับ อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าเบรกแล้วนี่จะเป็น random team break แล้วเพราะว่าท่านไม่เลือกทีมเอง ให้โชคชะตาพาไป ก็คือทุกคนที่ได้ทีมไหนการ์ดอะไรที่ออกมาท่านก็จะได้ไป เมื่อครบ สี่ คลิปนี้คลิปที่ ห้าทำนี้ต่อคลิปถัดมาก็จะมีของรางวัลแจกอีกไม่ต้องห่วงครับ แต่นี่คือวิธีการ โอเคกลับมา KABOOM จ้ะให้ดูก่อนในเซตเก็บไว้อย่างดีอ่ะขอแบ่งอย่างนี้มันจะได้ไม่ตก อันนี้คือการ์ดเมื่อ สองพันสิบเจ็ด ทุกคนนักเตะหลาย ๆ ท่านตรงนี้อาจจะแบบหายไปจากโลกนี้แล้ว ทีนี้ทำการบ้านมาให้ดูแล้วว่าแต่ละนักเตะที่ยังดังราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะยกตัวอย่างเช่นนี่แหละเห็นไหมอยู่บนสุดละ อย่างโรนัลโดโปรตุเกสโรนัลโดโปรตุเกสใบนี้ก็จะประมาณ หกหมื่น บาท อันนี้คือ KABOOM นะ สองพันสิบเจ็ด เลยนะ สองพันสิบเจ็ด นี้เท่ากับการ์ดนี้ก็ประมาณ เจ็ด ปีนะทุกคนที่ซุมีเนี่ยอ่ะอย่างโมราตะยังเล่นอยู่ แต่ยุคนั้นก็ถือว่าเป็นแบบสุดยอด เลวานก็ยังเล่นอยู่ นี่เลวาน คือ KABOOM นั้นมันก็สวยดีนะแต่นี้ KABOOM เหมือนมัน drop ๆไปหน่อยป่ะ อันเนี้ยลูคาโมดริชเอ้มีใครอีกนะ เค ดี บี อ่ะอย่างน้อย เค ดี บี ทุกคนก็ยังรู้จักถูกไหมนี่ เค ดี บี อาจจะงงกับตัวนี้ครับฮังการีนะเว้ย ไม่ใช่ซาโบสไลเจอซูซัก คนรุ่นเก่าอาจจะพอรู้จักฮังการีก็มีเป็น KABOOM นะจ๊ะทำเป็นเล่นอันนี้ก่อนเลยอย่างเงี้ยน่าจะเริ่มแล้วด้วยมั้งอาร์ดาตูรานก็เคยเป็น KABOOM นะอาราบายไงเนี่ยสมัยก่อนมันก็แอบมีตัวที่แบบไม่ได้เด่นไม่ได้ดังขนาดนั้นเป็นตัว KABOOM นะมีใครอีกอ่ะอ่านี่นี่นี่ตอนหม่งตอนบอลโลกอันนี้เจ๋งดี อาร์ วี พี ลอยหม่ง อาร์ วี พี ก็เป็น KABOOM แล้วก็มีดร็อกบาของไอวอรี่โคสพวกนี้เป็นชุดทีมชาติหมดเลยนะถ้าจำไม่ผิดเป็นทีมชาติหมดเลยอาทูโรวีดาวนี่ตั้งแต่เซ็นตั้งแต่ยุคสมัยนู้น คิดดูดิวีดาวก็เป็น KABOOM ฮาเมสอย่างเงี้ยมีช่วงหนึ่งฮาเมสสองพันเจ็ดเป็น case hit ด้วยใครจะไปเชื่ออะไรเซนฮาเมสสเปกตรงสเปกต้านี่เป็น case hit ด้วยนะ อันนี้ฮาเมสกรีสมองเป็น case hit เลยใน product นี้ลายเซ็นกรีสมองของไพนี่เป็น on card เป็น redemption ด้วย เหมือนย้อนอดีตไงไม่รู้นี่กรีสมอง แล้วก็แน่นอนครับพูลิซิสก็เป็น case hit เช่นกันครับ นี่เป็นพี่ภู ยู เอส เห็นไหมบุฟฟอนบุฟฟอนก็เท่ดี โดยตัวที่ไม่ได้พูดราคาส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยก็บางตัวก็ณปัจจุบันนะครับสามพันห้าร้อย ห้าพัน หกพันโมดริชอาจจะหกเจ็ดพันบุฟฟอนอาจจะสามพันห้าร้อย สี่พันต่อใบ นี่แกเรเบล นี่แกเรเบลนะ สมัยก่อนนี่หนึ่งเคสต้องออกหนึ่งใบด้วย KABOOM ซิกูเซนนะซิกูเซนยังเป็น KABOOM ได้เลยกิลฟี่ รวมไปถึงเม็กซิโกชิชาริโต้จ้ะนี่นี่เม็กซิโกชิชาริโต้ก็เป็น KABOOM นะ ปิดท้ายด้วยเมสซี่เมสซี่อาเจนรอ ไม่ใช่รอเดี๋ยวเมสซี่อาเจน พี เอส เอ เก้า แล้วกัน หน้าวันที่ถ่ายซุปเพิ่งขายไปเลยครับซุปเพิ่งขายอันเนี้ยซุปมีซ้ำตัวนี้ซุปไม่ได้เกรดซุปเก็บพวกไม่เกรดใช่ปะซุปมีอันนึงที่เกรดแล้วได้เก้าณวันนี้ที่ถ่ายเลยเพิ่งขายไปได้ เจ็ดหมื่น บาทครับ พี เอส เอ เก้า นะเสียดายไม่ใช่สิบถ้าสิบน่าจะแรงแต่เมสซี่อันนั้นคือที่อยู่ในเซต Select สองพันสิบเจ็ด แล้วเหมือนได้บอกเมื่อ สองพันสิบแปดถ้าจำไม่ผิด สองพันสิบแปด ในซองที่เราต้องใช้ point แรกถ้าจำไม่ผิดมันใช้ point แรกนะส่วนอาจจะผิดไม่เข้าใจว่าไม่ได้ขายมันจะมีนักบอลอยู่ห้าตัวก็จะมีอย่างเนย์มาร์มาปรากฏตัวขึ้นในชุดบราซิลนี่เนย์มาร์ แล้วก็มีโดชุดยูเว่ซึ่งอันนี้ราคาไม่แรงประมาณ สองสามหมื่นบาท โดเพราะว่าโดชุดยูเว่ไม่เคยแบบราคาดีขนาดนั้น แล้วก็มันมีพูลิซิชอีกชุดหนึ่ง อันนี้ที่อยู่ในเซตก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าพูสองอันรวมกันก็จะเป็นประมาณนี้ พูลิซิช แล้วก็เมสซี่มันมีชุดบาซ่ารอ ของซุป รอเมสซี่เช็คราคามาให้ประมาณ แปดหมื่น ครับชุดบาซ่า ซึ่งรุ่นเนี้ยมันเคยมันเป็น KABOOM ที่มี parallel ด้วยนะ ซุปเคยมีเมสซี่ทับสิบขายไปเป็นแสนเหมือนกันเพราะเกรดได้สิบด้วยมั้งขายไปแพงมาก จะเป็นสีทอง one of one จะเป็นสีเขียว เคยถ้า one of one บอลซุปไม่เคยมีเคยเปิดซองได้ชาคิลโอนี one of one แต่ขายไปแล้วเหมือนกัน ในส่วน KABOOM ส่วน KABOOM แรกของปัปเป้ครับ สองพันสิบแปด ถ้า พี เอส เอ สิบใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน มาซุปไม่ได้เกรดของซุป แต่แค่พูดในเชิงว่าหาข้อมูลได้ว่า พี เอส เอ สิบ จะประมาณ สองแสน แต่เนี่ยคือปัปเป้เนี่ยอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ห้า อันที่เมื่อ สองพันสิบแปด เขาออกมาแยก แต่เป็น Original First KABOOM จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่คือ ห้า ใบนี้ แล้วก็ที่อยู่ในเซต สองพันสิบเจ็ด ก็จะมี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ใบมั้งรู้สึก แต่นี่คือเซต KABOOM เลยอยากเอามาดูเพราะว่าช่วงนี้คนพูดถึงเยอะในส่วนของ insert ต่างๆ อย่างน้อยเซตเนี่ยคนไทยหลายท่านมีครบหรือเปล่าซึ่งไม่รู้ว่าพอรวมนี้เข้าไปแล้วมีกี่ท่านนะ แต่ว่าพี่ๆหลายท่านที่รู้จักก็มีครบเซตก็เลยเอามาให้ดูเหมือนเผื่อหลายๆท่านที่เพิ่งเริ่มสะสมไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านไปตามหาซื้อเพราะว่าราคามันจะขึ้นไปอีกไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะครับไม่ใช่คำแนะนำเรื่องการลงทุนที่ซุปเก็บไว้เพราะหนึ่งมันเป็น first set แล้วมันก็มีตัวดีเยอะอะไรที่เป็น first set โดยปกติราคาจะขึ้น แต่สำคัญสุดเลยครับ เพียงแค่กดไลค์เขียนคอมเมนต์เหมือนเดิมว่าชอบคอนเทนต์ประมาณไหน อยากให้ทำอะไรบ้าง คอมเมนต์อะไรก็ได้ที่มันครีเอทีฟไม่ได้ just จุดไว้อะครับ เราจะเอาชื่อท่านมา random สี่คลิปติดจะเอาคลิปละ ห้า คน แล้วก็จะมา random ว่าท่านได้ทีมอะไร ถ้าท่านเป็นผู้โชคดีครับ แล้วก็ลุ้นกันว่าในกล่องนี้ทุกท่านใครจะได้อะไร อาจจะเป็นของโหดจัดๆวันวันใครไปรู้ who knows อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องคอมเมนต์ต้องกดไลค์ครับ วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ